ครับสำหรับผู้ที่มักเสี่ยงโชคนะครับซื้อลอตเตอรี่ไทย ฝากเบิ่งสูตรนี้ตำรานี้นำครับ ใส่เลขสามศูนย์หก จับคู่กับสามสี่เก้าหก เอามาจับคู่ครับ ก็สิได้ในกรอบสีเขียว ส่วนสีเหลืองที่ขีดออกไปก็คือเลขดับ บ่น่าสิมาบ่น่าสิออก เอาสาม ศูนย์หก จับคู่กับสามสี่เก้าหกสิได้แค่นี้ แล้วก็หาเลขมาตัดออกว่าเลขใดดับครับ ส่วนตำราส่วนสูตรผมก็มีวิธีคัดหลายแบบ แต่ให้ ผู้ที่ติดตาม ลองติดตามเบิ่งว่าสูตรนี้ เลขจำนวนนี้ มันสิออกมาบ่ครับ ผมก็มีหลายสูตร แต่อยู่ข้างล่างนี่ครับ เป็นเลขจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง นะครับ ที่เฮาสิได้จับคู่กัน ใน ปากกาสีแดงก็คือเลขที่เคยออก เลขที่เคยออก วันที่หนึ่งตุลานี่อยู่ในนี้ ก็สิมีออกอีกครับ